สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Innovation Day ในปี 2021 นี้นะครับ ก็มาพบกับผมใน session ที่ 2 นะครับ ผมสุวิทย์ ลิมสิริธนากร เป็น Application Support Engineer จากบริษัท Metro System Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ใน session ที่ 2 นี้นะครับ ทุกท่านจะได้พบกับในช่วงของ What New SOLIDWORKS 2021 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงรู้จักกับตัวซอฟต์แวร์ SOLIDWORKS เนี่ยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ SOLIDWORKS เองก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบชั้นนำระดับโลกนะครับสำหรับตัว SOLIDWORKS เองเนี่ยได้รับการพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าตัว SOLIDWORKS เองเนี่ยนะครับได้รับการพัฒนามาเป็นเวลา 25 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ 25 ปีแล้วที่ตัว SOLIDWORKS เองนั้นอยู่คู่กับงานออกแบบมาจนถึงปัจจุบันนะครับ SOLIDWORKS เองก็ได้รับความนิยมได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้งานทั่วโลกเนี่ยมากกว่า 5 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปี 2021 นะครับ ก็ SOLIDWORKS เองได้มีส่วนร่วมในการออกแบบและพัฒนาหุ่นยนต์ร่วมกับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ได้เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในการตรวจสอบแท้งนะครับ เป็นตัวแท้งที่บรรจุของเหลวขนาดใหญ่นะครับ ก็หุ่นยนต์ตัวนี้มีใช้งานจริงแล้วด้วยนะครับ ออกปฏิบัติงานจริงแล้วนะครับ หุ่นยนต์ตัวนั้นน่ะมีชื่อว่า Square Robot
Tackling the inspection of dark, harsh, and sensitive environments is the specialty of Square Robot, a startup based out of Boston, Massachusetts. Using advanced submersible robotics lowered into a petroleum storage tank, they autonomously inspect these environments for defects in the storage vessel using state-of-the-art sensing technology. By being able to use robotics for this task, they have reduced costs for their customers while improving accuracy. Their design is focused on safety and reliability for these unique environments, providing maximum uptime and allowing inspections to take place when and where humans would have to otherwise wait for the tanks to be empty. Founded in 2016, Square Robot chose SOLIDWORKS and EnnoviaWorks as their go-to design and management solutions. It was critical for them from the start to have the ability to work from anywhere combined with best-in-class design tools.
จากที่เราได้เห็นใน VTR ของเจ้าตัว Square Robot แล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาได้ใช้ซอฟต์แวร์ 3D Experience เข้ามามีส่วนช่วยในการออกแบบด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเทรนด์ของปีนี้นะครับ SOLIDWORKS ได้มีการพัฒนาในการมุ่งเน้นนะครับ การทำงานร่วมกันกับ 3D Experience แล้วก็ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับการทำงานของท่านในแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ ไม่เพียงแต่แค่นั้นนะครับสำหรับฟีเจอร์ของ SOLIDWORKS ในปี 2021 เขาได้มีการพัฒนาและเพิ่มฟังก์ชันให้กับผู้ใช้งานอีกมากมายนะครับ ซึ่งตัวฟังก์ชันเหล่านั้นจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ ทุกท่านคงทราบกันดีนะครับว่าตัว SOLIDWORKS เนี่ยนะครับมี Product มากมายที่ครอบคลุมการทำงานของทุกๆท่าน ซึ่ง Product ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ มีอยู่ 4 ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะครับก็คือตัว 3D CAD ซึ่งใช้ในงานออกแบบชิ้นส่วนเครื่องกลต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ eDrawing ซึ่งจะเอาไว้ใช้ในการ view นะครับโมเดล 3D CAD ของเรา ถัดมาก็คือตัว CAM นะครับที่จะเข้ามาช่วยในงาน CNC นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นตัว MBD ที่จะเข้ามาช่วยในการทำ Drawing 3 มิติหรือทำ PMI นั่นเอง อันดับแรกเลยนะครับ เรามาเริ่มจากตัว SOLIDWORKS 3D CAD กันก่อนนะครับสำหรับตัว SOLIDWORKS 3D CAD เองได้มีการพัฒนาตัวโปรแกรมในหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นทางด้านของหน้าตาของโปรแกรม โหมดการออกแบบ part โหมดการออกแบบงานประกอบหรือว่า Assembly และสุดท้ายก็คือในโหมดของ Drawing เรามาเริ่มดูกันที่การใช้งานและหน้าตาของตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับ SOLIDWORKS 2021 จะมีออปชันให้คุณสามารถเพิ่มพื้นที่การใช้งานดีไซน์ได้ด้วยการซ่อนแถบคำสั่งด้านบน ในที่นี้ก็เพื่อให้คุณสามารถที่จะโฟกัสกับงานออกแบบของคุณได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะหาคำสั่งไม่เจอนะครับ เพราะว่าตัว SOLIDWORKS เองสามารถใช้ Shortcut Bar เพื่อเรียกใช้คำสั่งต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และ SOLIDWORKS 2021 นะครับ คุณสามารถที่จะค้นหาคำสั่งต่างๆ ที่คุณต้องการได้ที่แถบช่องคำสั่ง Search ด้านบนนะครับ และสามารถลากคำสั่งที่คุณต้องการนะครับ ไปที่ Shortcut Bar ได้เลย ในส่วนนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกในการตั้งค่า Shortcut Bar มากยิ่งขึ้น ลำดับถัดมาเรามาดูกันที่โหมด Part กันบ้างนะครับสำหรับ SOLIDWORKS เองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า SOLIDWORKS เนี่ยสามารถรองรับการออกแบบชิ้นส่วนได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนเครื่องกล งานออกแบบโครงสร้างนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของงานโลหะแผ่นนั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอปัญหากับการออกแบบงานที่เป็นงานพับโลหะแผ่นนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นขอบโค้งมนนะครับ SOLIDWORKS 2021 คำสั่ง Edge Flange จะสามารถที่จะพับขึ้นขอบของชิ้นงานตรงบริเวณที่เป็นลักษณะโค้งแบบนี้ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะกำหนดความสูงของขอบ และกำหนดตำแหน่งของรอยพับชิ้นงานได้ สุดท้ายเลยนะครับ เมื่อกำหนดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง flatten นะครับ เพื่อคลี่ดูวัสดุของชิ้นงานได้อีกด้วย นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของการพับนะครับ ก็ยังสามารถที่จะกำหนดองศาได้ตามต้องการนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นขอบโค้งมนได้อีกเช่นเดียวกัน ชิ้นงานที่เห็นอยู่นี้เป็นชิ้นงานที่เป็นหลอดไฟ LED นะครับ จะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนนั้นมีลักษณะของสี ลักษณะของ texture และลักษณะของความโปร่งแสง SOLIDWORKS เองคุณสามารถที่จะแปลงไฟล์ชิ้นงานไปเป็น .3mf ได้นะครับ SOLIDWORKS 2021 นะครับรองรับการ Import และ Export ไฟล์ 3MF ที่ดีกว่าเดิม การ Export ไฟล์ .tmf นะครับจะมีออปชันให้คุณสามารถบันทึกค่าของ Material นะครับบันทึกค่าของสี เพื่อนำรายละเอียดเหล่านี้ไปใช้กับแอปพลิเคชันอื่น ๆ หรือนำไปใช้กับงาน 3D Printer ก็ได้ และในลำดับถัดมานะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า SOLIDWORKS เองก็มีโหมดของ Weldment ซึ่งใช้ในงานโครงสร้างด้วยนะครับ ในบางครั้งงานโครงสร้างของเราเนี่ยนะครับจะเจอลักษณะของโปรไฟล์ที่มีขนาดแตกต่างกัน อย่างเช่นในลักษณะแบบนี้นะครับ ตามปกติแล้วเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง trim ในการต่อท่อตรงๆ แบบลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากต่อในลักษณะการทำมุม 45 องศาแบบเช่นนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าโปรไฟล์ที่มีขนาดแตกต่างกัน ก็จะส่งผลให้รอยต่อนั้นไม่พอดีกัน SOLIDWORKS 2021 นะครับจะมีออปชันเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อรองรับการ trim ในส่วนของท่อที่มีขนาดแตกต่างกัน เพื่อให้รอยต่อนั้นนะพอดีกันนะครับ และหลังจากนั้นยังมีข้อดีอีกตรงที่ท่อต่างๆ เราสามารถใช้คำสั่ง pattern feature ในการ copy ได้อีกด้วย ก็โอเคนะครับสำหรับตัวโหมด Part นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโหมดของ Assembly กันบ้าง SOLIDWORKS 2021 จะมีคำสั่ง Mate ที่มีการแยกประเภทของ Mate ไว้ที่แท็บด้านบนนะครับ จุดนี้ก็เพื่อให้คุณสามารถที่จะเรียกใช้และปรับเปลี่ยน mate ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น หลาย ๆ ครั้งนะครับในงานประกอบชิ้นงานที่เป็นลักษณะร่องสล็อตนะครับตำแหน่งของชิ้นงานเองเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ SOLIDWORKS 2021 ในคำสั่ง Slot Mate นะครับคุณสามารถเลือกกำหนดตำแหน่งของชิ้นงานในร่องสล็อตได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดตำแหน่งที่เป็นการชิดขอบด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าจะเป็นตรงกลาง หรือว่าเป็นการกำหนดระยะก็ย่อมสามารถทำได้ และเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับ การ mate slot นะครับ ยังมี option ในการเซตตำแหน่งตั้งต้นของชิ้นงานในร่องสล็อตได้อีกด้วย ในลำดับถัดมานะครับ ในส่วนของการใช้งานคำสั่ง Pattern Component SOLIDWORKS 2021 จะมี option ใหม่เพื่อให้คุณสามารถ Sync Configuration กับชิ้นงานทั้งหมดบนคำสั่ง Pattern ได้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานเหล่านั้นถ้าเกิดคุณมีการกำหนด Configuration แล้วเราก็นะครับ เมื่อเรามีการปรับเปลี่ยน Configuration ของตัวชิ้นส่วนนั้นๆนะครับ โปรแกรมจะทำการอัปเดตชิ้นส่วนอื่นๆ ให้เองแบบอัตโนมัติเลย และในลำดับถัดมานะครับ ลืมไม่ได้เลยกับฟีเจอร์ Interfere Detection นะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากในการตรวจสอบปัญหาชิ้นงานในงานประกอบของเรานะครับ SOLIDWORKS 2021 นะครับ คุณสามารถที่จะกด Save Result เพื่อให้ตัว SOLIDWORKS ช่วยเซฟภาพตรงบริเวณที่เกิด Interfere Detection ให้คุณได้ ซึ่งภาพต่างๆเนี่ยนะครับจะบ่งบอกถึงบริเวณที่เกิดปัญหาของการดีไซน์ ช่วยคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาก่อนการผลิตจริงได้ แล้วก็มาถึงในโหมดของ Drawing นะครับที่ใช้ในการทำแบบต่างๆกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ Detailing Mode นะครับ SOLIDWORKS ในเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับในเวอร์ชัน2020 ได้มีการออก Detailing Mode ออกมา ตัว Detailing Mode เองนะครับจะเข้ามาช่วยในการเปิด Drawing ที่มีความซับซ้อนสูงได้อย่างรวดเร็วนะครับ และไม่เพียงแต่จะดู Drawing ของเราได้อย่างเดียวนะครับ เรายังสามารถที่จะใส่สัญลักษณ์ต่างๆ ได้อีกด้วย SOLIDWORKS 2021 นะครับได้มีการยกระดับของ Detailing Mode นะครับให้คุณสามารถใช้คำสั่ง Break View เพื่อใช้กับชิ้นงานที่มีความยาวมากๆได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็ยังสามารถที่จะกำหนดระยะของการตัดย่อบนภาพฉายของเรานะครับ และในลำดับถัดมาเราก็สามารถที่จะกำหนดรูปแบบของเส้นตัดย่อได้อีกด้วย ในลำดับถัดมานะครับตัว Detailing Mode ยังรองรับคำสั่ง Ordinate Dimension ซึ่งตัว Ordinate Dimension นี้จะเข้ามาช่วยในการลงขนาดชิ้นงานที่มีการอ้างอิง reference จากขอบด้านใดด้านหนึ่งนะครับ และคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคำสั่ง Detail View ครับ SOLIDWORKS 2021 สามารถใช้คำสั่ง Detail View ใน Detailing Mode ได้แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเข้ามาช่วยในการขยายภาพเฉพาะส่วนของชิ้นงาน สุดท้ายเลยก็คือยังรองรับการเรียกรายละเอียดของรูเจาะด้วยคำสั่ง Hole Call Out และยังรองรับการกำหนดขนาด Dimension แบบตัดย่ออีกด้วย แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตัว SOLIDWORKS 3D CAD นะครับเราจะเห็นได้ว่าปีนี้ SOLIDWORKS 3D CAD ได้มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน แถมยังมีคำสั่งรองรับกับการทำงานที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และในลำดับถัดมานะครับ เรามาดูกันในส่วนของ eDrawing นะครับ ซึ่งหากถ้าใครยังไม่รู้จัก eDrawing เองก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเปิดดูไฟล์ 2D และ 3D ของตัว SOLIDWORKS นั่นเอง และ eDrawing ในปี 2021 นะครับ มีการพัฒนากันอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มดูกันทีละส่วนเลย อันดับแรกเลยก็คือ SOLIDWORKS Custom Property eDrawing 2021 นะครับ คุณสามารถที่จะเปิดดู Property ที่มีการกำหนดจาก SOLIDWORKS ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับ Part Number Material Revision หรือว่าจะเป็นรายละเอียดของ Vendor ต่างๆ ในส่วนนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ทำงานต่อจากเรานั้นรู้ถึงข้อมูลรายละเอียดที่อยู่ภายในไฟล์นั้นๆนั่นเอง และในส่วนถัดมาก็คือเป็นคำสั่ง Measure ครับ eDrawing ในปี 2021 นะครับ คำสั่ง Measure เองก็สามารถเพิ่มออปชันให้ผู้ใช้งานสามารถวัดระยะต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ดึงรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับขนาดจาก center ถึง center หรือจะเป็นการวัดระยะจาก Minimum และ Maximum ได้ด้วย และในส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของไฟล์ HTML ถ้าหากผู้ที่ได้รับไฟล์ของคุณนะครับไม่สามารถที่จะติดตั้งตัวโปรแกรม eDrawing ได้ คุณสามารถที่จะเซฟไฟล์ไปเป็นเว็บ HTML และเปิดไฟล์นั้นด้วยเว็บเบราว์เซอร์ได้โดยง่าย eDrawing ในปี 2021 สามารถเซฟไฟล์เป็น HTML พร้อมทั้งกำหนดให้สามารถใช้คำสั่ง Measure เพื่อวัดขนาดของชิ้นงานได้นะครับ ไฟล์ HTML เองนะครับก็คุณสามารถที่จะใช้ Preview ชิ้นงานที่มีส่วนประกอบกันเป็นจำนวนมากได้อย่างสบายเลยทีเดียว สุดท้ายเลยก็คือมีคำสั่ง Measure ในการตรวจสอบขนาดชิ้นงาน นอกเหนือจากนี้นะครับ eDrawing ในปี 2021 เราสามารถใช้คำสั่ง Move Component บนเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย ในจุดนี้ก็เพื่อให้ผู้ที่ได้รับไฟล์ต่อจากเรานะครับ สามารถถอดดูชิ้นส่วนต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว และนั่นก็จะเป็นในส่วนของ eDrawing ปี 2021 นะครับ จะเห็นได้ว่าเขามุ่งเน้นที่จะพัฒนาการรองรับรายละเอียดของไฟล์ที่เพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งมีการปรับปรุงเครื่องมือให้ตอบโจทย์กับการทำงานกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และในลำดับถัดมานะครับ เรามาดูในส่วนของ SOLIDWORKS CAM กันบ้างสำหรับตัว SOLIDWORKS CAM เองนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยที่จะเข้ามาช่วยในการควบคุมการผลิต ซึ่งรองรับทั้งเครื่องที่เป็นเครื่อง milling แล้วก็เครื่อง lathe ที่เป็นเครื่องกลึง SOLIDWORKS CAM ในปี 2021 นี้นะครับ จะมีการพัฒนากันอยู่ 4 ด้านหลักๆ ด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มดูกันทีละตัวเลยครับ SOLIDWORKS CAM เองนะครับ จะมี Stock Manager ซึ่งจะช่วยในการกำหนดขนาดวัตถุดิบของชิ้นงานได้นะครับ สำหรับ SOLIDWORKS CAM ในปี 2021 นะครับ จะมีรูปแบบของสต็อกขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า Predefined Bounding Box เพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับฟีเจอร์ Predefined Bounding Box นะครับ ก็จะเข้ามาช่วยในการคิดขนาดวัตถุดิบของชิ้นงานก่อนที่จะนำไป machine นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะเซตค่า offset ต่างๆ ได้นะครับ และยังสามารถที่จะเซฟ Data ตัวนี้นะครับ ไปยังระบบ Technical Database เพื่อเอาไว้เรียกใช้ในครั้งถัดไปได้อีกด้วย และในลำดับถัดมานะครับ รูปแบบของสต็อกยังสามารถที่จะกำหนดเป็นทรงกระบอก เพื่อใช้สำหรับงาน machine ได้อีก ในบางครั้งนะครับ เราจะเจอปัญหาในกรณีที่เราต้องการใช้วัสดุทรงกระบอกสำหรับงาน machine นะครับ ที่เป็นงาน Milling SOLIDWORKS CAM ใน 2021 นะครับ จะมีคำสั่ง Cylindrical Stock ซึ่งใช้ในการกำหนดขนาดวัสดุที่เป็นทรงกระบอกได้นะครับ และยังสามารถที่จะกำหนดค่า offset ต่างๆ ออกจากชิ้นงานได้อีกนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็สามารถที่จะป้อนขนาดที่เราต้องการได้เลยที่ช่องของ Option ตัวนี้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ Option ตัวนี้ก็คือ จะเข้ามาช่วยในการเสริมการกำหนดขนาดของวัสดุให้เหมาะสมกับงานมากยิ่งขึ้น ในลำดับถัดมานะครับ จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้สำหรับงานเจาะนะครับ ซึ่งจะมี option เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ การกำหนดกระบวนการเจาะนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดระยะที่ใช้ในการเจาะได้ รวมถึงระยะยกของดอกสว่านนะครับ SOLIDWORKS CAM ในเวอร์ชัน 2021 นะครับ จะมี variable pegging นะครับ ซึ่งจะสามารถป้อนระยะที่เราต้องการ หรือกำหนดค่าให้สามารถที่จะแปรผันกับขนาดของดอกสว่าน หรือจะแปรผันกับความยาวของคมตัดได้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเจาะงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แถมยังช่วยในการเซฟตัว tool ของเราด้วย สุดท้ายนะครับ สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งของไฟล์ post processor ได้ SOLIDWORKS CAM 2021 นะครับ คุณสามารถเข้าไปกำหนดโฟลเดอร์ path สำหรับ post processor ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เพื่อที่จะรองรับในกรณีที่คุณใช้ไฟล์ post processor ร่วมกันกับผู้อื่น อ่ะนะครับ แล้วนั่นก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตัวโปรแกรม SOLIDWORKS CAM ในปี 2021 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเขามุ่งเน้นในการพัฒนาออปชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนนี้เขาก็จะ เน้นในเรื่องของการช่วยควบคุมการผลิตให้มีความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และในลำดับถัดมานะครับ เรามาดูในส่วนของ SOLIDWORKS MBD กันบ้างนะครับ ตัว SOLIDWORKS MBD เองนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ในการทำ drawing ในรูปแบบ 3 มิตินะครับ แถมยังสามารถที่จะใส่ค่า PMI ได้อีกด้วย SOLIDWORKS MBD ในเวอร์ชัน 2021 นี้นะครับ จะมีการพัฒนากันอยู่ 3 ด้านด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มดูกันทีละตัวเลยครับ ฟีเจอร์แรกที่ผมจะให้ดูก็คือตัว Datum Target อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า SOLIDWORKS MBD นะครับรองรับการทำงาน PMI นะครับกับชิ้นงานที่เป็น Sheet Metal นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะใส่ค่า Datum Target ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว Datum Target ตัวนี้เองนะครับก็จะเข้ามาช่วยในการกำหนดจุดหรือบริเวณที่มี part บริเวณที่มีอุปกรณ์จับยึดอยู่ที่ชิ้นงานตัวนั้น SOLIDWORKS MBD ในเวอร์ชัน 2021 นะครับ คุณสามารถที่จะใช้คำสั่ง Datum Target เพื่อกำหนดตำแหน่งบริเวณวิวนั้นๆได้นะครับ แถมยังสามารถที่จะเลือกรูปแบบของพื้นที่ได้อีกด้วย สามารถเลือกได้เป็นแบบจุดนะครับ แบบวงกลม หรือแบบสี่เหลี่ยมนะครับ พร้อมทั้งที่จะสามารถกำหนดขนาดของตัวสัญลักษณ์ได้อีกด้วย ในลำดับถัดมานะครับ เราสามารถที่จะใส่ค่าของ Bend Table ลงบน 3D PDF ได้ ถ้าหากว่างานของเรานะครับเป็นงานโลหะแผ่นนะครับที่มีการกำหนดตารางของงานพับแล้วเราสามารถที่จะใส่ค่าของ Bend Table ตัวนั้นนะลงบน 3D PDF ได้นะครับ SOLIDWORKS MBD ใน 2021 นี้นะครับยังมีความสามารถพิเศษที่จะสามารถแนบไฟล์ต่างๆของเราลงบนไฟล์ 3D PDF นะครับ ในส่วนของค่าตาราง Bend Table ต่างๆนะครับคุณสามารถเลือกใส่รายละเอียดต่างๆได้ตามต้องการเลยนะครับ แถมทั้งหมดนี้นะครับสุดท้ายเลยคุณสามารถเซฟไปเป็นไฟล์ 3D PDF นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่รับไฟล์ต่อจากเรานะครับสามารถนำไฟล์ตัวนั้นนะไปทำงานต่อได้นะครับพร้อมทั้งรู้ถึงรายละเอียดข้อมูลต่างๆนั่นเอง และสุดท้ายนะครับสำหรับตัว SOLIDWORKS MBD นะครับเราสามารถที่จะเซฟ 3D PDF ของเราเนี่ยไปเป็นไฟล์ HTML ได้ ใน 3D PDF นะครับจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น View เป็น 3D View มุมมองต่างๆนะครับพร้อมทั้งขนาดของตัวชิ้นงานนะครับพร้อมทั้งสัญลักษณ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงรายละเอียดของ Bend Table สำหรับงานโลหะแผ่นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ SOLIDWORKS MBD เวอร์ชัน 2021 สามารถที่จะเซฟไฟล์ออกไปเป็นไฟล์ HTML นะครับเพื่อให้ผู้ที่ได้รับไฟล์ต่อจากเรานั้นเปิดดูไฟล์บนเว็บเบราว์เซอร์ได้นั่นเอง และนั่นก็จะเป็นในส่วนของ SOLIDWORKS MBD 2021 นะครับซึ่งในปีนี้นะครับเราจะเล็งเห็นถึงการทำงานกับชิ้นงานที่เป็นงานโลหะแผ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการ Export ไฟล์ 3D PDF นะครับสามารถที่จะเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน โอเคนะครับและนั่นก็ผ่านไปแล้วนะครับในส่วนของ 4 Product ของ SOLIDWORKS ในปี 2021 นะครับ Dassault Systèmes เองนะครับก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนา SOLIDWORKS ในปี 2021 นี้ให้สามารถทำงานได้อย่างเหมาะสมทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับรวมไปถึงฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ครอบคลุมกับการทำงานของผู้ใช้งานมากที่สุดนะครับ สุดท้ายเลยนะครับผมจะเน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือ SOLIDWORKS ในปี 2021 นี้นะครับเทรนด์ในการทำงานนะครับเขาได้มีการออกแบบมาให้สามารถทำงานร่วมกับ 3D Experience on Cloud นะครับซึ่งทั้งหมดนี้คุณก็จะ สามารถทำงานได้แบบครบวงจรจบภายใน System เดียวเลยนะครับทั้งหมดนี้เราก็เห็นไปแล้วนะครับใน session ก่อนหน้านี้นะครับ session ก่อนของผมนะครับก็ ไม่ว่าเราจะมีการทำงานนะครับโดยการเริ่มจากไอเดียนะครับที่มีการออกแบบนะครับการพูดคุยกันภายในทีมนะครับรวมไปถึงการเก็บไฟล์นะครับการแบ่งงานการทำงานการส่งการผลิตนะครับรวมไปถึงการส่งออกสู่ตลาดนะครับทั้งหมดนี้ก็เราทำได้ด้วยแพลตฟอร์ม 3D Experience นะครับ ในส่วนของ section ถัดไปนะครับก็ SOLIDWORKS What's New ในเวอร์ชัน2021 นะครับยังมี section ที่ 3 อีกนะครับให้คุณได้พบเจอกับฟีเจอร์เด่นๆนะครับของ Multi Product กันอีกมากมายนะครับแล้วก็ในตอนนี้ก็หมดเวลาของผมใน session นี้แล้วนะครับผมสวิตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ